Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับขิง ไอ ดี ตอนที่ เจ็ดสิบสี่ กันดีกว่านะ ซีรีส์ที่จะเอา ไอ ดี ของคุณมาขิงให้กับชาวโลกได้รับรู้นะผมกับ ไอ ดี ของคุณอาเล็กนะฮะ กดคาซึฮะได้อิโตะบวกประจำตัว โอ้โห อันนี้บอกเราก่อนเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องสงสัยว่ามันปริศนามาจากไหนนะ แต่ชื่อ ไอ ดี เนี่ยก็น่าจะพอรู้แล้วว่าตัวไหนที่เขาจะมาขิงนั่นเองนะมาฮะ เปิดมาด้วยเนเวียนะตี้นี้นะ เนเวียเซโรเนนฟูรินะ และเบนเน็ตนะ ไม่ใช่ตัวที่เขาเปิด ซี หก นะอ่ะจะเป็นตัวไหนนั้นติดตามตอนต่อไปนะ เฉลยในปกคลิปแค่ตัวเดียวพอนั่นเองนะ <laughs> แต่ว่า สี่ ตัวนี้นะก็ไม่ธรรมดานะ นี่เนเวียถือประจำตัวด้วยนะ เซโรเนนก็มีประจำตัวเช่นกัน ฟูรินะก็มีประจำตัว โอ้โหไม่ไหนก็ดาบห้าดาวสมกับเป็นขิงกันดีจริงๆนะ ต้องรวยไว้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า สี่ ตัวนี้โหดขนาดไหนแล้วเขาจะมีตัวไหนอีกนะที่จะมาขิงกับเราในวันนี้นะ จะเทียบเท่ากับ ไอ ดี Skirk คลิปที่แล้วได้หรือไม่ ก็ติดตามชมตอนต่อไป แต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะถ้าชอบคอนเทนต์ดู ไอ ดี ชาวบ้านแบบนี้อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้แบบดูรัวๆแล้ว Genshin Star Rail มาไม่หยุดนะฮะ และไปพบกับผู้สนับสนุนใจดีของเรากันสักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No one เรื่องเติมเกม อ่าช่วงนี้เกมค่ายนี้ถลุงตังค์นะไม่หยุดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เติมเพชรได้จากร้าน Richman Shop นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะเนเวียนะมาถึงนะนี่ถือเวอร์ดิกนะขัดหนึ่งเซตประจำตัว stat หกสิบเจ็ด สองร้อยนะ Energy Recharge หนึ่งร้อยสามสิบหก Attack สองพันเจ็ดก็ถือว่าเนเวียเถื่อนๆ ซี ศูนย์ นะอ๋อนึกว่าเนเวียจะ ซี หก ซะแล้ว ไปต่อที่เซโรเนนที่ถือประจำตัวเช่นกัน ใส่ Artifact Sinner City และ ซี ศูนย์ นะฮะอัพ skill E เต็มแล้วด้วยนะครับผมฟูรินะเนี่ยต้องมีกลุ่มดาวแล้วล่ะ เออ โอ้โห นี่เลยฟูรินะดาบประจำตัวนี่ชอบมาก เพราะ crit damage มันล้นมาก ชอบ stat มากเลย แล้วก็ Artifact ประจำตัวและ ซี ศูนย์ อยู่นะฟูรินะนะอ่ายังมาไม่ถึงนะฮะเบเนต Skyward Blade Artifact Noblesse เฮ้ยเบเนต ซี หก โอ้โห ตัว ซี หก มาแล้ว <laughs> เบเนต ซี หก อยู่แล้วนะเกือบทุก ไอ ดี นะอ่าคาเซฮะนะฮะ Freedom Zone ไปเร็วหน่อยเอ้ย ซี สอง มาว่ะ buff อี เอ็ม รัวๆนี่พรสวรรค์ไม่ต้องอัพก็ได้นะฮะ ไรเดนถือ The Cat ไรเดน ซี สาม ก็มามาแล้วมาแล้วกลุ่มดาวเขาค่อยๆมาเพิ่มนะแต่แปลกอย่างหนึ่งไรเดน ซี สาม แต่ไม่มีอาวุธนะเอ้ามีนี่หว่า <laughs> แล้วทำไมอาวุธไปอยู่กับเฉินเหอแล้วเนี่ยแปลว่าไม่ค่อยได้เล่นไรเดนแน่นอนเลยนะฮะแล้วก็เย่หลันถือฟาโวเนียสวอลโบโอเคเย่หลันบ้านๆนะ ซี ศูนย์ อาร์ ศูนย์ นะครับผมมี เอส Coffee ด้วยเออเป็นไงล่ะถืออะไรถือ Death Match นะเป็น S Coffee ที่แบบไม่ได้ไม่ได้แบบถึงกับดู full เหมือน ไอ ดี อื่นๆทั่วไปนะเพราะเวลแค่แปดสิบนะแต่ว่าตัวฮิวก็ไม่ต้องอะไรมากหรอกมั้งพรสวรรค์ก็หนึ่ง แปดแปด นะฮะ ก็ถือว่าเล่นได้แน่นอนนะครับทำหน้าที่ได้ดีนะฮะซิลลี่นะก็ แปดสิบ เช่นกันนะครับ Sacrificial Fragment เป็นซิลลี่บ้านๆเช่นกันมาดูเฉินเหอดีกว่าที่ถือหอกไรเดนเมื่อกี้อ่านี่เลยนะเฉินเหอหอกม่วงนะหมวแทบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้นะจริงนะได้เจดีชาร์ก็ถือว่ามีมีประโยชน์แล้วกันนะใช้คำว่ามีมีประโยชน์สำหรับเฉินเหอแต่อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะมันคิดตามค่า อี อาร์ แต่ว่าเราปั้น อี อาร์ ไม่ได้เยอะมากแล้วก็เวลแปดสิบเองจริงๆก็อัพได้นะวัตถุดิบพอไหมโอ้โหวัตถุดิบหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ artifact เป็นเซต Noblesse ว่ะอุ้ยปกติจะเห็นใส่แบบสอง attack attack อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นเฉินเหอ ซี ศูนย์ นะครับผม แล้วก็โรซาเลียตัวเปล่ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ไอดีนี้มันเรียงตัวสีดำมาก่อนและนี่เลยนะเรามาเจออิโตะนะฮะอิโตะถือเรดฮอนเวลเจ็ดสิบโอ้นี่เหรอนี่เหรอที่บอกว่าถึงตั้งคำอธิบายไว้เพราะว่าถ้าเป็นเรามาเห็นแบบนี้เราจะงงมากว่าอะไรว่าเปิดมาแล้วไม่ปั้นมีทั้งตัวมีทั้งอาวุธไม่ปั้นเหรอทิ้งไว้เจ็ดสิบนี่คืออะไรวะแต่ว่าเจ้าของไอดีอธิบายไว้ว่า ว่ากดคาซึฮะได้อิโตะประจำตัวแล้วมันเป็นไปได้ยังไงวะก็คือว่ามีมีตู้ที่คาซึฮะมาพร้อมอิโตะแล้วก็มีตู้ที่ดาบประจำตัวคาซึฮะมาพร้อมอิโตะด้วยอย่างนี้เหรอมันถึงหลุดหลุดมาทั้งสองอย่างแบบนี้ <laughs> เออแปลกดีเว้ย artifact ไม่มีด้วยซ้ำและมาพบกับสเกิร์กไอดีนี้นะที่โอ้โหซ่อนอยู่สลึกเลยนะทำไมมาซ่อนอยู่ข้างหลังขนาดนี้แต่จะว่าไปไอดีนี้ก็คือหมดแล้วนะมีถือว่าตัวไม่เยอะนะเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูแบบรวมๆเนี่ยถือว่าห้าดาวนี่ค่อนข้างน้อยด้วยซ้ำที่เราดูมาเพราะเขาเริ่มเล่นเนี่ยเขาบอกเขาเพิ่งเริ่มเล่นประมาณช่วง patch เลขสี่ทีเนี้ยสเกิร์กของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะทุกคน crit rate เจ็ดสิบสี่ crit damage สองร้อยยี่สิบสามนะฮะก็ถือว่าเยอะมาก และดาบประจำตัวขัดสองโอ้โห ของจริงนะสเกิร์กนี่เป็นตัวละครที่คนอวยแบบเปิดเยอะมากมากผิดปกติสุดๆเลยนะสำหรับเราคือปกติตัว ซี หก แบบนี้หาไม่ง่ายนะแต่ว่า ไอ ดี นี้ครับจัดเต็มแบบนี้และนี่เลยนะสเกิร์ก ซี หก มาอีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะโหสุดยอดอาจจะเป็น ไอ ดี ที่ดูตัวอื่นไม่ได้เติมเยอะด้วยนะไม่ได้มีอาวุธครบทุกตัวแต่ว่าสเกิร์กนี่คือเขาจัดเต็มให้เลยนะฮะซึ่งแรงแรงแน่นอนนะฮะนี่พรสวรรค์ก็ยังไม่เต็มด้วยซ้ำนะเนี่ยไอ้ skill เนี่ยอัพได้อีกนะเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเป็นการเล่นสเกิร์กแบบที่ support ไม่ได้ full เหมือนเหมือนไอดีก่อนหน้านี้แต่ว่าน่าจะ อะไรอะวิเดียวหายพอกันได้และพี่อเล็กซิโน่นะนี่ถือประจำตัวนะขัดหนึ่งนะ artifact ก็เป็นประจำตัวเช่นกันหู crit rate เจ็ดสิบสาม crit damage สองร้อยสี่สิบสามเลยเหรอเป็นอเล็กซิโน่ที่ crit damage เยอะสุดตัวหนึ่งที่เคยเห็นมาเลย ก็นี่ไงพี่อเล็กดาวหกก็มาหูคือแค่กดกด E ก็เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ crit damage แล้วอะหูสุดจัดสุดจัดกับอเล็ก ซี หก นะฮะเพราะฉะนั้นนั่นแหละเราเห็นแล้วนะ ซี หก สองตัวในดีนี้นั่นคือสเกิร์กและอเล็กซิโน่นั่นเองนะเปิดถูกตัวมากเพราะฉะนั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่านะว่าจะเคลียร์เร็วขนาดไหนแล้วก็เจ้าของไอดีเนี่ยท้าทายมานะเขาให้ quest ว่าเออห้ามใช้ตัวโล่ที่ห้องบนครับแล้วเขาบอกว่าอยากให้แนะนำว่าเปิดตัวอะไรต่อดีผมดูแล้วมี ซี หก สองตัวแล้วผมว่าไม่ต้องแล้วล่ะครับ <laughs> ผมว่าผมว่าไม่ต้องเปิดตัวไหนต่อแล้วครับเปิดอวยได้เลยตามสบายนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นอบิสรอบนี้ยังเป็นอันนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องเอา Skirk เล่นด้านล่างเหมือนเดิมอ่ะเราเราจัดตี้เต็มเหมือนเดิมนะแต่ว่าตัวด้านหลังเนี่ยจะอ่อนกว่าไอดีที่แล้วแต่ว่าตัวที่เก่งขึ้นคือพี่อเล็กนั่นเองนะแต่ว่าพี่อเล็กเนี่ยเขาห้ามเราใช้ตัวโล่เพราะฉะนั้นเราก็จะทำตามเงื่อนไขก็คือไม่ใช้ตัวโล่นะอ่าไม่ใช้ตัวโล่แล้วก็จะเอาคาซึฮะไซโลเนนแล้วก็เบนเน็ตเข้าไป buff buff เถื่อนๆขนาดนี้ต้องแรงมากแน่ๆนะฮะไปลุยแอบขี้โกงนิดหน่อยได้ผลึกโล่จากไซโลเนนได้ไหม <laughs> แต่ไม่แต่นับว่าไม่นับว่าเป็นตัวโล่นะไซโลเนนใช่ไหม ถูกไหมทุกคน ไซโลเนนอะไม่นับว่าเป็นตัวโล่นะ มาไป โอ้โห โอ้โหอเล็กสี่หกเกาเขาดิ โอ้โห ตายเลยอะเมื่อกี้เมื่อกี้คือแบบไอมอนเวฟแรกหายไปแล้วอะ มาเราคาซึฮะปาดลมเลยดีกว่านี่ลมไฟจงมา อุ้ยเป็นลมน้ำแข็งเหรอ เฮ้ยได้ลมไฟอยู่ได้ไฟอยู่เมื่อกี้เอ้ยได้ลมไฟอยู่ตัวจริงมันมาแล้วเหรอ นี่ไง นี่ไง กูเอาพี่อเล็กตีไฟใส่แม่งเลยนี่ไงหล่นแล้ว เฮ้ยกลับมาอีกแล้วนี่ไง ล้มบัฟ เคลือบตีตีตีเก้าหมื่นไปเก้าหมื่น เคลือบตีตีแสนหกแสนสี่แสนสามโอ้โหพี่อเล็กสี่หกไม่ต้องบัฟทั้งหมดก็โหดได้ <laughs> ตีแป๊บเดียวตายเลยนะฮะ แล้วก็มาฝั่งที่สอง กดอย่างอื่นก่อนกดอย่างอื่นก่อน กดอย่างอื่นก่อนกดอย่างอื่นก่อนให้หมดกดอย่างอื่นให้หมด ปั๊บ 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 มาไป ไปฟันฟันฟันโอ้ฟันผมไม่ต้องกดคิวด้วยซ้ำโอ้ หมดแล้วครับผมเลือดบอลหมดแล้ว <laughs> ไม่ต้องกดคิวด้วยซ้ำอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ต่อให้นะไม่กดคิวเลยนะนะเมื่อกี้ ต่อให้สุดๆอ่ะ โอ้โหไปต่อนะนี่ปั๊บปั๊บ นี่ปั๊บปั๊บ เฮ้ยยังฮิวไม่ได้ว่ะเอา เอาติดติดเอ็กคอฟฟิเออร์เอ็กคอฟฟิเออร์พลังงานไม่พอ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นี่กดไม่ตายโชว์หน่อยได้ไหมอ่ะเอาไม่ทันละเอามันล้มแล้วว่ะ ไม่ทันละต้องตีละต้องตีละโอ้โหจบแล้วเหมือนกันสุดจัด จบห้องแรกไปแล้วอย่างรวดเร็วนะมาไปต่อดีกว่านะอเล็กชิโนเรามันมากนะฮะ โอเคเรามาลองพยายาม buff ให้ครบทุกอย่าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้ยาไอ้ยาอุ้ยตีไม่โดนตัวนี้เหรอ ว่าแต่สองทีก็ตายแล้วอะ ไม่ตายโชว์หน่อย ป้าบแสนห้า เราเล่นแบบ rotation ปกติดิ ป๊าบ ป๊าบ เคลือบไฟ มาเคลือบตี สองแสนห้าเอาดิโอ้โหแบบน่าจะ buff ครบอยู่นะ buff ครบอยู่นะคิดว่านะ โอ้โหโอ้โห ใช้ได้ มาบ นี่มาเคลือบตี อี เคลือบมาตี โอเคโอ้โห ไวมากแม่เล่นเล่นเก็บกดมาหลายอบิทแล้วช่วงนี้นี่ถือว่า ผ่อนคลายความเก็บกดไปได้มาก <laughs> ป๊าบหิวหน่อยนี่หิวแล้วครับผม ไปสี่หกฟันปับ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 เรียบร้อยถึงช่วงหน้ารำคาญนิดหน่อยนะฮะ ก็คือช่วงที่มันจะระเบิดอันนี้ออกมาป๊าบเราก็จะตีมันต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ป๊าบ นี่ เอ้ยจะตายจะตายโอ้โหเมื่อกี้ จี เอส เอส คอฟฉันจะตาย ไป Skirk ลุยไม่ตายไปเลย โอ้ เอากด คิว ไปแล้ววะ ไป ไป Skirk สี่หกฉันเออสี่หกเอ็ดคอฟมาฮิวก่อน นี่เป็นไงล่ะกูไม่ยอมตายหรอกฮ่าฮ่า อย่าฝันว่าจะได้คิวฉัน เพราะฉันจะคิวมึงก่อนนี่ไงโอ้โห มันตายคาโล่เลยอะคือปกติบอสตัวนี้เวลามันมีโล่ไฟฟ้ามันอึดมากเลยนะมันอึดสุดๆเลยนะแต่ว่าเราล่มมาได้อย่างรวดเร็วมากๆนะฮะ เดี๋ยวนะลืมต้องกดอะไรก่อนกดเป็นเน็ตก่อน ไซโรเนนเตะต่อ คาซึฮะรวบเข้ามา แล้วก็อเล็กเคลือบตี ตีโอเคสวยมากครับ สวยมากครับผม แล้วก็ไม้ตายฮิว โอเค ไซโรเนนเตะเบเนตทูบ โอเคโลแตกคาซึฮะปั่นแล้วก็พี่อเล็กเคลือบตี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 เออโอ้โหทีละแสนอือหืออือหือ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้โหใช้ได้มาก โอ้โหใช้ได้มากใช้ได้มากตายเลยดิเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้ยลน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  ไม่เป็นไรปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหพี่อเล็กควรเอา โอ้โหอย่างเอา เร็วมากเร็วมากพอมีอเล็กกับเบเนตสองตัวนี่เร็วมากอะไรอบิรอบนี้มันอวยพี่อเล็กด้วยเหรอเนี่ยฮะ แล้วก็มาถึงบอสที่ น่าจะ easy ที่สุด
食分。
ขอกดทำให้ตายหน่อยได้ไหมอะ อืมอืมอืม อืมโอ้ รอบเดียวไหมชุดเดียวไหม โอ้โหไม่ชุดเดียวเว้ย ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นทีมที่เฉินเหอ ซี หก นี่ชุดเดียวเลยนะ จำได้ไหม อันนี้สองชุดนะฮะ ไม่เป็นไรนะสองชุดก็เราจะได้ไม้ตายจบแบบนี้เปี้ยงเข้าไปโอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่สุดยอดเลยดีนี้ไม่ต้องอะไรแล้วมั้งเนี่ยก็ครบแล้วขนาดนี้แหม ซี หก สองตัวคนละธาตุตีก็ครบพอดีเลยอะ ไหนๆแล้วเรามาลองคอนเทนต์นี้อีกรอบหนึ่งดิเพราะว่า ก่อนหน้าเนี่ยเราเราเคลียร์ได้แค่ห้องล่างไงเพราะว่า ไอ ดี ก่อนเนี่ยมี Skirk กับกับเฉินเหอใช่ไหมมันก็เลยเคลียร์ห้องห้องห้องบนไม่ได้แต่ว่า ไอ ดี เนี่ยเขามีมีเนี่ยเบนเน็ตไซโลเนนและซิลลารี่ด้วยอ่ะน่าจะได้นะไหนลองดูดิเพราะเป็นอเล็ก ซี หก ด้วยอ่ะเรามาลองแก้แค้นไอไอตัวน้ำนี่ดิ เดี๋ยวนะ เนี่ยแก้แค้นตัวน้ำนี่ดิใช่ปะ มา มา ไป เอ้าตายแล้วอ๋อมัน normal <laughs> อ๋อโทษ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 เวลสี่สิบโทษโทษโทษ <laughs> ตกใจ ตกใจนึกว่าเอ้ยบอสตายแล้วเหรออ๋อเป็นเรื่องความยาก normal โอ้โหยากมึนเลยเมื่อกี้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เราเลือกความยากใหม่อ่าเราต้องเลือก fearless นะฮะเดี๋ยวนะผมว่าเอาเป็นเน็ตดีดีกว่านะโอเคห้องห้องสองไม่เป็นไรโอ้แต่เราจัดทีมให้ครบเมื่อกี้เอาตัวอะไรออกมาวะเมื่อกี้เอาคาซึฮะออกมาอ่ะไป พอห้องสองเราเราไม่เล่นนะฮะเราเล่นห้องหนึ่งกับห้องสามนะอ่าแต่อยากรู้ว่าห้องนี้มันจะเคลียร์ได้เร็วแค่ไหนมาดูกัน ไปปั๊บ
手加減なしよ。
ปั๊บ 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 ไปตี มาแล้วครับมาแล้วครับ ตีติดระเหยรัวๆนี่มันฟินจริงๆฟินอยู่นะ โอ้ ปึ๊บ อ่ามาเอาใหม่ปึ๊บ ปึ๊บเบเนตเซโรเนน มาเพื่อไปตีตีตีเออโอ้โหโอ้โหดูดิ ดูดิแวะแวะไปตีไอ้นี่ได้ปะต้องแวะไปตีไอ้นี่หน่อยปะ ปั๊บเปี้ยงเออแตก ได้ค่าลูกมาด้วยเอ๊ะมันหิวปะ
口封じは任せたからね。
เมื่อกี้มันหิวปะดูตัวมันใหญ่ๆขึ้นแปลกๆ
じゃあ行くよ。
เอออืมโอ้โหเดือดเดือดมาก เดือดมากไป ปั๊บ ปั๊บ
契約を果たせ。
ไปเปิดโล่โอเค ปึ๊บเตะ ลง ตัวมันเล็กแล้วเอาเลยตายแน่นอนชุดนี้ ปั๊บปุ๊บ เอ้ยได้เว้ยโอ้ใช้ได้นะเนี่ย very good แต่ห้องนี้ไม่รู้ได้ไหมนะ <laughs> เพราะเราเอาเป็นเน็ตออกมาไม่มีตัวฮิวเลยไม่น่าได้ แต่เราไปเล่นห้องนี้ดีกว่าอ่าเราไม่เน้นธรรมดาสามห้องนะครับเราเราเน้นธรรมดาสองห้องพอนะไปมาดูห้องนี้อีกรอบหนึ่ง ปั๊บ เสกตัวอื่นก่อนตัวอื่นก่อน ปั๊บ ปั๊บทำให้ตายไปเลยเรียง วิเบาจัง อย่าบอกนะบอสเมื่อกี้มันยังไม่ activate เมื่อ <laughs> กี้บอสยังไม่ activate โอ้โหอย่างเบา
律令に従
พลาดมาก
念の表
มา activate แล้วมัน activate แล้ว
満足させてあげる。
ไป ไปไปเออโอ้โหดู damage ดิ
この手に。
ไม่ตายเพิ่มเวลาไปไปครึ่งหลอดอย่างน้อยครึ่งหลอดอย่างน้อยไป อุ้ยเกินด้วยเกินครึ่งหลอดด้วยอือ Skirk ให้เยอะมาก Skirk ให้เยอะมากสวย ไปต่อ ไอ้บอสตัวนี้เวลามันเราเอาตี้นี้เล่นมันไม่ทำอะไรเลยว่ะโคตรดีเลย โคตรดีเลยอ่ะมันเทิงมากเลยอ่ะ ไม่ตายโชว์รอบนี้ขอแรงเอ้ยโอ้โห โอ้มันต้องเล่นอย่างนั้นดินี่เรียบร้อยจัดไปสองตี้ แปลออก <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการขิงไอดีของคุณอาร์นะถามว่าเปิดตัวไหนเพิ่มดีผมก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรแล้วนะผมมันก็ครบมากแล้วนะ ขอแอบดูแถวนี้แล้วกันเนาะถ้าอยากได้ตัว damage ธาตุไฟเนาะก็มาวิก้าก็ได้แต่ว่าไม่ไม่ต้องหรอกมันมีอเล็กแล้วอะ มันมีอเล็ก ซี หก แล้วอะผมว่าพี่นิวเลกก็น่าสนใจที่อยากได้ธาตุน้ำแต่ว่ามันก็มีตี้ Skirk ที่เป็นน้ำน้ำแข็งไปแล้วไงมีอะไรอย่างนาฮิดะไหมอาจจะนาฮิดะก็ได้เผื่อเล่นไม้ในอนาคตนะก็นาฮิดะพี่แต้มอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นผมยังไงไอดีแบบนี้ผมผมก็รอเปิดตัวใหม่นะเพราะว่ายังไงตัวใหม่ก็เก่งกว่าตัวเก่าตัวรุ่นเก่าๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยล็อตเนี่ยก็คือแทบจะอ่อนลงไปแล้วนะทุกตัวเลยนะก็ตัวใหม่นะการันตีว่าเก่งแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็เพชรรอเปิดตัวใหม่ยาวๆเลยนะก็ ตัวที่ธาตุยังไม่ซ้ำไม่ใช่ธาตุอะไรน้ำแข็งกับไฟไง
友達と遊びたいだけなんだけどね。
ก็เป็นพวกธาตุไฟฟ้าธาตุหินตัวใหม่อะไรเงี้ยก็น่าจะ work เลยนะธาตุไม้นะครับผมก็ใครอยากได้ขิงกันดีแบบนี้ก็สามารถส่ง inbox เข้ามาในเพจ lakoi Play ได้เลยนะครับวันนี้ lakoi ก็ขอขอบคุณมากๆทุกคนที่ดูจนจบมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณที่ของดีด้วยและก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ローズクラッカー。スピナディロースが特注版。